นะครับนะฮะสำหรับการดำเนินการ โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับนะฮะของสภ.เมืองแพร่นะครับนะฮะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทั้งท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่นะครับซึ่งอยู่กับผมนี่อยู่แล้วนะครับนะท่านรองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่แล้วก็ท่านผู้กำกับสภ.เมืองนะครับนะโดยเฉพาะพี่วรพลเนี่ยผมก็อยู่กับพี่เขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับนะก็อยู่กับพี่เขามานานนะครับนะพี่วรพลเนี่ยก็เป็นตำรวจโรงพักโดยแท้จริงนะครับก็อยู่โรงพักมาตลอดนะครับ นะก็มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของ งานสืบสวนสอบสวนนะครับเพราะนั้นก็เป็นที่ เชื่อมั่นได้นะครับนะว่าในเรื่องของสถานีตำรวจเนี่ยพี่วรพลเนี่ย ทำได้อย่าง เฉียบขาดอยู่แล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนว่าในเรื่องของ โครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะครับนะซึ่งเป็นโครงการ หลักของท่านผบ.ตร.นะครับในเรื่องของงานป้องกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งโลกเนี่ยนะครับก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับนะก็ต้องกลับเรียนว่าในเรื่องของการ Smart Safety Zone เนี่ย เป็นแนวคิดเชิงรุกของท่านผบ.ตร.นะครับนะซึ่ง นำการทำงานเนี่ยในเรื่องของการป้องกันเนี่ยนำการปราบปรามนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการป้องกันเนี่ยเป็นการทำงานที่ตรงใจประชาชนมากที่สุดนะครับนะนะครับพสภ.เมืองแพร่เนี่ยก็ถือว่าเป็น หนึ่งในโรงพักนะที่อยู่ในเกณฑ์คะแนนที่สูงนะครับนะฮะสูงในเรื่องของการ การป้องกันนะฮะการป้องกันอาชญากรรมนะที่ทำให้ประชาชนในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีความรู้สึกเชื่อมั่นปลอดภัยมีความมั่นใจในตัวเจ้าที่ตำรวจนะครับและเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องฝากไว้ต่อไปก็คือความต่อเนื่องนะครับผมนี่เชื่อมั่นว่าตำรวจที่อยู่หน้าผมทุกวันนี้ขณะนี้ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนท้องถิ่นเมืองแพร่หมดเพราะฉะนั้น สิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปคือการตรวจเนี่ยเป็นเพียงเสี้ยวเดียวนะครับนะแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือความต่อเนื่องในการทำงานนะครับนะวันนี้